โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Dead by Daylight เป็น part ที่ 6 นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเจนโรเมโรนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของผมในการเล่นเนี่ยก็คือเอา perk ที่ชื่อว่าปะทะซึ่งหน้านะครับ ซึ่ง perk นี้เนี่ยจะทำงานตอนที่เราเข้าตู้ไปแล้วนะครับ 3 วิ แล้วถ้ามีฆาตกรนะครับมายืนอยู่หน้าตู้เรานะครับ แล้วเราเปิดประตูออกไปนะครับ จะทำให้ฆาตกร stun นะครับ มันก็เหมือนแบบเปิดประตูไปชนใครบางคนเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันในเกมกันเลยเนาะ โอเค เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ในด่านตอกแหลมขินนะครับ ซึ่ง perk นี้เนี่ยก็ต้องล่อฆาตกรมาใกล้ๆก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้เนาะ แต่ด่านนี้เนี่ยมีตู้อยู่นะครับ นี่นะเวลาเราเข้าตู้ไปแล้วประมาณ 3 วินะครับ จะทำนี่ครับ เวลาที่เราเข้าตู้ไปแล้วนะ perk นี้จะทำงานเนาะ แล้วถ้าเราเปิดตู้ไปแรงๆครับ ก็คือเลื่อนปุ่มเดินให้มันสุดเนี่ย แล้วก็เปิดออกไปนะครับ จะทำให้ perk นี้ทำงาน ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นไฟก่อนนะครับ โอเคเอาโอนิแน่เลย เสียงโอนิใช่ปะ เหมือนได้ยินนะเมื่อกี้ น่าจะเสียงโอนิ ฆาตกรที่มีชื่อว่าโอนินะครับ โอ้ shit ฉันจากที่จำได้ตรงนี้ โอ้ เข้ามาแล้ว โอเค perk นี้จะได้ใช้ไหมเนี่ย เรียบร้อยไปจ้า 3 เครื่องแล้วเนาะ โอเค ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ปิด ตรงนี้ก็ปิด เครื่องปั่นไฟตรงนู้นมี โอเค 4 เครื่องละ เหลือครึ่งเครื่องหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ใช้ perk นี้เลย เอาเข้ามาละ น่าจะวิ่งไปหานะเนี่ย โอ้ชิตเข้ามาตอนไหนวะ เอามาตอนไหนเนี่ยตีฉัน ตายยากไม่มี ป้าบเข้าไป ไม่โดน วนหนึ่งทีอ้อโดน ฮิสตีเวีย เอาฉันโดนอีกแล้ว ต้องไปหาตู้นะครับ โอ้ชิตชิต ตายแล้วเข้ามาแล้ว ป้าบเข้าไปโดนจ้า โอ้โห เทวทัน โดนและโดนลง โดนลงทัน ต้องไปหาตู้ละ ตู้ตรงนี้ได้นะ มา 1 2 3 4 เรียบร้อย โดนสตันไปจ้า เมื่อกี้เกือบไม่ทันนะครับ ในว่า3วิไง น่าจะประมาณ4วิ 5วิ โอเค เรียบร้อย เครื่องปั่นไฟเสร็จหลุมอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันหมดกำลังอยู่นะครับ ตอนนี้ใช้ไม่ได้เนาะ ชิบหายละ โอเค ไปละ อยู่ไหนวะ ไปแล้วมั้ง โอเค เอาเป็นว่าได้คอนเทนต์ละ ได้คลิปละ แต่มีอีกคลิปหนึ่งนะ อุ้ย เดี๋ยวบังเขา แต่จะเล่นอีกตาหนึ่งนะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้เราได้ใช้ perk ปะทะซึ่งหน้าแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อคลิปที่2กันเลยนะ โอเค บายครับ โอเค มาตาที่2ครับ ที่ด่านหลุมหายใจไม่ออกเนาะ ก็มีแต่ด่านที่มัน ด่านน้อยหน่อยนะครับ มันก็เลยแบบ วนลูปกันอยู่แบบนี้ โอเค ปั่นไฟไปนะครับ แต่ผมลืมบอกนะ ก็คือผมเอา perk ที่มีชื่อว่าหนักแน่นมานะครับ ก็คือ perk นี้เอาง่ายนะ ก็คือเวลาที่ มีเครื่องปั่นไฟเสร็จนะครับ จะทำให้เราไม่ทิ้งรอยเท้าไว้นะครับ ประมาณเท่าไหร่นี่แหละ ประมาณ5วิหรือว่า4วินี่แหละครับ ซึ่งก็มาก็ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรนะ วิชิต ปั่นระเบิด นี่นะครับ ก็คือมันจะไม่ทิ้งรอยเท้าไว้เนาะ ประมาณ10วิหรอ ไปอ่านยังไงให้มัน5วิวะ ประมาณ นานอยู่นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรได้เนาะ เพราะว่าฆาตกรเราก็เห็นตัวเราอยู่แล้ว นะครับ ปั่น3คนเหมือนปั่น2คน โอเคโดนเลย
สวัสดีครับ
โอ้ชิบหายละ Religion Religion โอ้ my god Religion Religion ไม่รู้ โอเคเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับมาปั่นดีกว่านะครับ เขาไม่น่าจะตามหรอก โอ้ my god เขากำลัง เขามาแล้ว เขามาแล้ว วิ่ง วิ่ง โอ้ my god ทำอะไรอ่ะ อ๋อ จะมาใกล้ฉันก็มาเลย โปรดมาไล่ฉัน เอ้า เป็นอะไรวะ เดินไม่ไปหรอ โอ้ my god ฆาตกรเดินไม่ไป โอ้ชิต เอาไม่ อย่ามาใกล้ฉัน อุ้ย โอ้ชิตชิต ต้องจุกละ เนี่ยเขาเป็นอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย โอ้ชิตชิต โดด โอเค อุ้ย วิ่งสิวิ่ง ป้าบเข้าไปโดนจ้า เขาเป็นอะไรอ่ะทำไมเขาเดินอ่ะ ฆาตกรใจเย็นเหรอ Oh my god เดี๋ยวเราลืมใช้ perk ปะทะซึ่งหน้านะครับ ในนั้นน่าจะมีตู้อยู่นะ เอาชิดเข้ามาแล้ว เอาเนี่ยเขาเป็นอะไรอ่ะ ตัวนี้ไม่ได้บอกเลยว่าแบบ อุ๊ย โอเคโอเคเลยโอเคเลย ตรงนี้น่าจะมีตู้โอเคมีจริงด้วย 1 2 3ประมาณ4วินะครับ เขาไม่มาวะ โอเค โอเคเลย เขาไม่มาเขาไม่มา ต้องเปิดตู้รอแล้วแหละ โอเคมาในนี่มานี่ นั่นแหละดีมากจ้า เนี่ยเขาเหมือนเขาเป็นอะไรอ่ะ1 2 3ไม่มาวะ ป้าบเข้าไปจ้าโอเคสตันเรียบร้อย วิ่งและไม่อยู่แล้ว โอเคเลย เหมือนฆาตกรเขาแบบเน็ตไม่ดีเลยยังไงไม่รู้นะเดิน แบบวิ่งวิ่งเดินเดินอยู่แบบนี้ Oh shit ถ้าสมมติเกมไวก็คือต้องอัตราที่3นะครับ แต่เขามาละ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย โอ้ชิต โอเคโอเคฮิสทีเรียอีกแล้ว perk ยอดนิยม perk ยอดนิยม แต่เราไม่ได้เอาของมาว่ะลืมเลย เราไม่ได้เอาของมา เขามาเหรอเอาเข้ามา เราลืมว่าฮิสทีเรียมันทำงานอยู่นะว่าคือแบบ เราไม่ได้ยินเสียงหัวใจฆาตกรเนาะ โอเคเรียบร้อย โอเคให้เขามาเปิดประตูนะ เปิดเลย เปิดสิ แต้มฉันตันแล้ว โอเค แต่ฆาตกรไปไหนไม่รู้นะ น่าจะอยู่โซนนู้น อุ๊ย รอดี้ มาฮิว มาฮิวสิ 8 นาที โอเค โอเค ฮิวไม่ได้อ่ะ โอ้ อุ๊ยอุ๊ย เขามาแล้ว เขามาแล้ว มีโนวันไม่วะ อยากรู้ว่ะ โดนนั่นน่ะ อ๋อ โอเค ไม่มีโนวัน เกมไวอีกแล้วอ่ะ อ๋อ 10 นาทีเอง เดี๋ยวเราจะไปตาที่ 3 กันเลยเนาะ เอาเป็นว่าเป็นตาพิเศษแล้วกันนะครับ โอเค ไป โอเค มาตาที่ 3 นะครับ ตอนนี้ก็เซต perk ก็จะเป็นแบบเดิมๆนะครับ โอเค หาเครื่องปั่นไฟไปก่อนจ้า เจอแล้วหนึ่ง เราก็ซ่อมไปเลย ปืบเข้าไป อ๋อ เสียวสันหลังเตือนแสดงว่ามันกำลังมา โอ้ใช่เลย ตัวเลื่อย โอ้โห ตัวเลื่อยกว่านะเนี่ย โอ้ชิตชิตชิต ไม่ไม่ โอ้โห ตายนะเนี่ย โอเคเลย โอเคเลย โดนแล้ว โดนแล้ว เดี๋ยวรอดัก ปืบเข้าไป โดนสตันไปจ้า แต่ตอนนี้เราไม่มีตายยากนะครับ ก็งานหยาบแหละ เพราะว่าตายยากช่วยเรารอดในหลายๆสถานการณ์นะครับ อย่างเช่น part ที่ 4 ตอนที่แบบคลิปที่ 2 นะ ก็คือเรารอดเพราะว่าตายยากเนาะ โอ้ shit เขาอยู่ทางนั้น ต้องมาปั่นทางนี้แหละ โอเคเลย 2 เครื่อง โอ้ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว โอ้โห สรุปตอนไหนจะมาวะ ตอนนี้ยังไม่เห็นมานะครับ อุ๊ย เห็นแล้ว จะลอง โอ้ โดนไหมนะ มานี่ มีตู้ไหมนะ ขอตู้สักตู้สิ ไม่มีตู้ ว่าใช้ perk เขาไม่มาวะ เขาไม่มา โอ้ เขาเห็นละ โอ้โห ไม่โดน โอ้ ชิบหาย เฮ้ย โอเค หลบก่อน โอเค What the fuck อะไรวะ เมื่อกี้มันไม่เห็นนะ แล้วก็เข้ารอบ 2 มันเห็นเฉย น่าเกลียดว่ะ โอเค มีตู้ตรงนี้ เราสตันได้นะครับ กวาดเลื่อยทำไมเนี่ย เอามาช่วยฉันที อ๋อ วิ่งมาเลย อ๋อ วิ่งมาเลย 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 อ๋อ ตอนไหนจะมาวะ ตอนไหนจะมาวะ โอ้โห มีการเช็คตู้ด้วย โอ้ โดนไปหนึ่งที เทรดไปจ้า โอเค โอเคเลย โอเค โอเค โอเคเลย ไม่บอกให้กันด้วยนะ มันไม่บอกให้กันว่าจะทำไงล่ะ อ๋อ ฮิวอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ โอเค โอเคเลย โอเค ตาย เกือบแล้ว วิ่งดีกว่าไม่สนแล้ว โอ้ชิต โอเค ไม่รอดจ้ะ มันไม่รอดอ่ะ แล้วจะให้ทำไงอ่ะ โอเค มาตาที่ 4 นะครับ อยู่ในด่านตอกแรมคินเนาะ เพราะว่ามัน3ตาที่ผ่านมามันขี้เหร่เกินไปเนาะ เพราะว่า คือมันไม่ค่อยท้าทายพอนะครับ แล้ว perk ก็ยังใช้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาปั่นไฟกันก่อนนะครับ เอาเครื่องปั่นไฟ เอา มันควร โอเค มันมาแล้ว โอ้ เนิร์ด เนิร์ด สวัสดีจ้า เฮ้ย ลืมว่ามีตู้ข้างบนอยู่ ป้าเข้าไปแล้วเว้ย โอเค มีตู้ มา 1 2 3 4 ป้าเข้าไปจ้า มาสิจ้า มาสิ สตันรัวรัว สตันรัวรัว โอเค แต่ตอนนี้เราไม่มี perk ที่สำหรับเอาชีวิตรอดแล้ว เอา เนี่ยเสียวสันหลังยังทำงานอยู่นะ โอเค ไปละ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ เนี่ยเราก็จุดไล่เป็นระยะระยะแบบเนี้ย งงมาก โอเค ได้เวลาใช้กล่องเครื่องมือ ป้าบเข้าไป โดน โดน โอเค ไม่เหมือนตาเมื่อกี้นะ เนี่ยฆาตกรเขาเป็นอะไรไม่รู้เจอมาประมาณ2ตาแล้วนะ ถ้าในคลิปนี้นะ คือแบบไล่หยุดไล่หยุดอยู่แบบเนี้ย งง ไล่แป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดนะครับ ไม่รู้เขาเป็นอะไร เขาน่าจะไม่เห็นหรอมั้ง มันมาแล้วแหละ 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 เอา ถ้าเธอไม่โง่พอเธอจะเดินมาให้ไม้ล้มทับ นั่นไง บอทจริงด้วย ทำไมเจอแต่บอทอะแรงก็6แล้วนี่หว่า ถ้าสมมติถ้าเป็นคนเล่นจริงเนี่ยก็คือไม่น่าเดินมาให้ไม้พับล้มทับแบบนี้นะครับ เนี่ยคุณดู น่าเห็นไหม เดินมาให้แบบ ล้มเอาไม้ล้มทับเลยอะ ก็คืองงมาก แล้วก็ไม่ตามแล้วก็เดินไปเนี่ย เห็นมา2ตาแล้วนะ เป็นอะไรอะ งงนะ แต่คลิปนี้มีสี่ตาแล้วเนาะ ก็คือมันเยอะเกินไปก็จะเอาแค่นี้ ตานี้ตาสุดท้ายนะครับ มันมาแน่นอน รีบปั่นให้เสร็จ เกียมปะทะซึ่งหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปึ๊บ ไม่มาว่ะ ไม่มา โอ้ย เขาไม่มาว่ะ อุ๊ย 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 โอ้โห ดักนี่ว่า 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 ได้เลย ได้เลย ถ้าดักฉันก็จะดักเธอคืน มา ดักมา ดักกลับไม่โกง ป้าเข้าไปอ่ะ เอา ฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้ใช้ไปแล้วนะ เมื่อกี้ใช้ไปแล้วนะ หมดกำลังก็หมดแล้วนะ ทำไมไม่สตันหวะ เอา เมื่อกี้หมดกำลังแล้วนะ ถ้าสังเกตตรงข้างล่างกลางนะ โอ้โห บั๊กอีกแล้ว โอ้ บั๊กอีกแล้ว อ๋อ ฉันปวดหัว โอ้ มานี่ อียุนจิน เขาชื่ออียุนจินจริงๆนะ อียุนจิน เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ โอเค เปิดประตูออกเลยแล้วกันไม่ลีลานะครับ โอเค เปิดออกเลย โอเค เรียบร้อย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้มันมีบั๊กนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรเรารอดนะครับ โอเค เมกวิ่งมา ฮิวให้มนุษย์โลกสวย โอ้ my god มันมาแล้วแหละ มันมาแล้ว มันจะตีแล้ว โอ้ชิต เนี่ยบอทหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมัน ขนาดอยู่ข้างหน้า โอ๊ย ไปสิ โอเค โดนตีหนึ่งทีแล้วก็ออกไปจ้ะ โอ้ เรียบร้อย เนี่ยเขาน่าจะเป็นบอทนะ เพราะว่าแบบ เดินติดติดขัดขัดแบบเดินเดิน หยุดหยุดแบบเนี้ย งงเหมือนกัน โอเค แรงบวก1